บทที่ แปดร้อยสอง หลังจากที่ถังซานกลับสู่มหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุดเหมยกงจือและเสี่ยวเหอก็เตรียมที่จะรวบรวมมนุษย์ในเมืองเคอรี่และย้ายมนุษย์ส่วนใหญ่ที่องค์กรไถ่ถอนไปไว้ในที่ปลอดภัย คราวนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสำนักบรรพบุรุษได้ส่งจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ไปยังเมืองเคอรี่ไม่เพียงเพื่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลผู้ลึกลับแห่งมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงมนุษย์ในเมืองเคอรี่ด้วย เหตุผลนั้นง่ายมากกระทั่งจนถึงตอนนี้ราชสำนักยังไม่ได้รับข่าวว่าเหมยกงจือยอมรับว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดดังนั้นครั้งนี้เขาจึงส่งจักรพรรดิปีศาจแข็งแกร่งอันดับสามโดยตรงหลังจากตกผลึก แต่ตามเจตนาของถังซานเขาไม่กลัวจักรพรรดิองค์นี้และเขาก็ฝากข้อความถึงเหมยกงจือเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องกลัวและยังระบุรูปแบบการต่อสู้และความสามารถมากมายของตระกูลบีมอนสำหรับเธอแม้แต่เหมยกงจือก็ไม่รู้เมื่อถังซานรู้เรื่องเชื้อชาติของบีมอนมากขนาดนี้ สำหรับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถังซานได้เรียกห้าเผ่ามังกรทะเล ฉลามทะเล ปลาวาฬทะเล ทะเลยักษ์และสาวทะเลล่วงหน้าเพื่อหารือเช่นเดียวกับที่เขาพูดกับราชายักษ์ทะเลก่อนหน้านี้ครั้งนี้เขาอาจต้องการสังหารกลางทะเลจริงๆตระกูลบีมอนเป็นศัตรูของเผ่ามังกรของคุณ และมีฉายาว่ากินสัตว์มังกรพูดได้เลยว่าเมื่อพวกมันเห็นเผ่ามังกรแล้ว พวกมันจะรุนแรงขึ้นและเหมือนทำสงคราม และขนของพวกมันเองนั้นทรงพลังมากสำหรับใครก็ตาม พลังธาตุการต่อต้านที่แข็งแกร่งดังนั้นองค์ประกอบโดยกำเนิดของยักษ์ทะเลของคุณไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขามากนักและในแง่ของความเร็วแม้แต่ฉลามทะเลและปลาวาฬทะเลก็ไม่ได้เปรียบมากนักหากคุณต้องการใช้การแทรกแซงทางจิตวิญญาณจะทำให้กลุ่มบีมอนคลั่งไคล้และพลังการต่อสู้จะยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกถังซานอธิบายอย่างรัดกุมถึงข้อดีของเผ่าบีมอนทั้งห้าเมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขา เผ่าพันธุ์บนถนนสายหลักสามารถบดขยี้เราในทุกทิศทางได้หรือไม่ ผู้เฒ่าของตระกูลไหหนุถามตามเจตนาของถังซานการควบรวมกิจการของห้าเผ่าพันธุ์อาจไม่เป็นภัยคุกคามต่อบีมอนมากเกินไป พูดได้เลยว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันรวบรวมคุณที่นี่ เมื่อจักรพรรดิบนแผ่นดินใหญ่มาถึงทะเล คุณต้องสังเกตการต่อสู้ระหว่างฉันกับเขาอย่างระมัดระวัง แม้ว่าฉันจะเป็นเทพ แม้ว่าฉันจะเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล แต่มหาสมุทรสีฟ้าก็ยังต้องการการปกป้องจากคุณ ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึม สองวันต่อมา ถนนในเมืองเคอรี่ยังคงคึกคักและเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก และคิวที่ทางเข้าร้านชานมเหมยกงจือนั้นยาวกว่า ยี่สิบ เมตร เด็กหญิงตัวเล็กๆยื่นชานมที่ทุบให้หลินซีโม่อีกครั้ง แต่คราวนี้เขาดื่มอย่างไม่เป็นระเบียบความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้อาจเป็นเพราะการจับคู่ที่ดี เด็กน้อยเขาเริ่มเพ้อฝันแล้วการปรากฏตัวของเหมยกงจือในวัยเด็ก นอกเมืองเคอรี่ขบวนรถเพกาซัสเข้ามาในเมืองและชายผมสีบลอนด์ที่นั่งบนเบาะหลักก็มองไปที่ที่ตั้งของร้านชานมเหมยกงจือทันที มนุษย์บนบัลลังก์ก็ร่อนลงพร้อมกับสูดลมหายใจเย็นเยือก และมอนสเตอร์มากกว่าหนึ่งโหลที่มีลมหายใจที่กดขี่ข่มเหงก็ลงมาพร้อมๆกันแยกย้ายมอนสเตอร์ธรรมดาทั้งหมดเข้าแถวอยู่ครู่หนึ่ง โดยไม่คาดคิดหลังจากที่จิ้งจอกสวรรค์ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าในฐานะเจ้าของเมืองเคอรี่เขาไม่ควรอวยพรมนุษย์เมืองนี้ยังมีอุตสาหกรรมของมนุษย์อยู่ ชายผมบลอนด์เดินไปหาร้านชานมเหมยกงจืออย่างใจเย็น บูม พื้นที่นับไม่ถ้วนถูกแบ่งด้วยแสงและเงา ดวงตาของหลินซีโม่ก็ขยายใหญ่ขึ้นทันที และชั้นของผลึกที่แข็งตัวก็ปิดกั้นร้านชานม เขาถือชานมที่ปกคลุมไปด้วยสิ่งสกปรก และในทางกลับกันเขามีมนุษย์หลายคนอยู่ในนั้นร้านชานม หยาดเหงื่อเย็นๆหยดจากหน้าผากของหลินซีโม่แม้ว่าปฏิกิริยาของเขาจะรวดเร็ว แต่ในเวลานี้ร้านชานมเหมยกงจือก็แตกเป็นเสี่ยงๆและกลิ่นน้ำนมของถังชานมที่แตกสลายผสมกับกลิ่นเลือด ซึ่งยังคงอยู่ในหลินซีโม่ในตอนนี้ ดวงตาของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ให้ชานมเขาเต็มไปด้วยความกลัวในขณะนี้ เขาให้ความสนใจกับสถานการณ์ของซูฉินรอบตัวเขา และหลังจากยืนยันว่าเธอไม่เป็นไร แสงคริสตัลบนร่างของหลินซีโม่ก็บิดเบี้ยว และเขาก็มาที่ด้านข้างของเด็กผู้หญิงในทันที พลังโลหิตอันอ่อนโยนเล็กน้อยผสานเข้ากับร่างของหญิงสาวซึ่งมีวิญญาณที่แทบจะทรุดโทรม และน้ำตาก็ไหลจากดวงตาโตของเธอ แม่แม่แม่ ในช่วงเวลาสั้นๆหลินซีโม่สามารถปกป้องคนไม่กี่คน แต่เขาไม่สามารถช่วยทุกคนได้ และแม่ของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เพิ่งถูกกรงเล็บของราชาอสูรหักก็คือเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่นเอง ข้อมูลมากมายผุดขึ้นในใจของหลินซีโม่เป็นครั้งแรกที่เขาโกรธเกี่ยวกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ซูฉินและตระกูลฟีนิกซ์คริสตัลเจตนาของฟีนิกซ์คริสตัลปกคลุมกลุ่มนางฟ้าที่แตกร้าวและเสื้อคลุมฟีนิกซ์ดูเหมือนขนหางทั้งหมดห้าขนขยายด้านหลัง หลินซีโม่จักรพรรดิปีศาจทลายนภาตะลึงครู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะอยู่ที่นี่และรู้สึกงงงวยอย่างยิ่งกับพฤติกรรมของเขาคุณจะต่อต้านฉันเพื่อมนุษย์สองสามคนหรือ ลมหายใจบนร่างของหลินซีโม่หยุดนิ่งครู่หนึ่งแล้วลุกขึ้นอีกครั้งในขณะนั้นเขาโกรธมากและจักรพรรดิปีศาจผู้โกรธแค้นก็ฆ่าแม่ของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ป้อนชานมให้เขาตามอำเภอใจโกรธจริงๆเมื่อรู้ว่าเขาเป็นจักรพรรดิและอยู่ในตระกูลดีมอนทำไมเขาถึงทำร้ายจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์สำหรับมนุษย์ บทที่แปดร้อยสามแต่วันนี้ซูฉินมาถึงแล้วและสิ่งที่ถูกทำลายคือร้านชานมของเหมยกงจือในฐานะสามีและพ่อเขาจะต้องโกรธเคืองถ้าเขาทำผิดและเขาจะต้องขุ่นเคืองหากไม่ใช่ หากปฏิกิริยาช้าลงเขาไม่แน่ใจว่าซูฉินจะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ ฝ่าบาททำไมข้าจะโกรธไม่ได้เมื่อเจ้าฆ่าตามความประสงค์ เสียงของหลินซีโม่เย็นชาและขนฟีนิกซ์ทั้งห้าของเขาก็แกว่งไปแกว่งมา ความแข็งแกร่งของเขาได้ก้าวหน้าก้าวหน้าไปแล้ว แม้ว่าจะยังมีช่องว่างระหว่างผู้เฒ่า จักรพรรดิอสูรเช่นจักรพรรดิอสูรแยกนภาไม่ใช่เพราะไม่มีความแข็งแกร่งขององค์การต่อสู้และทั้งสองในเมืองเคอรี่อาจไม่ได้ต่อสู้จริงๆลุกขึ้น เป็นมนุษย์ที่ตายและเป็นทาสคุณจักรพรรดิแห่งราชสำนักของคุณต้องการปกป้องเขาจริงๆหรือคุณทำตามวิถีของเจ้าเมืองเคอรี่หรือว่าชอบเธอ จักรพรรดิแยกสวรรค์กล่าวอย่างไม่แยแส ตระกูลบีมอนมีลักษณะลามกอย่างยิ่ง และเขาอาจไม่ได้แสดงผลงานในฐานะจักรพรรดิในเวลาปกติมากนัก แต่เห็นได้ชัดว่าคำพูดของเขามีความหมายแฝงที่ไม่ดีอยู่บ้าง ฉันไม่ต้องการเขาชาวเมืองเคอรี่ฉันจะปกป้องตัวเองจักรพรรดิปีศาจแยกท้องฟ้าและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลจ้องมองในเวลาเดียวกันและเหมยกงจือในกระโปรงสีเงินก็ปรากฏตัวขึ้นระหว่างพวกเขา ในฐานะจักรพรรดิแม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจองค์ประกอบของอวกาศ แต่ความเข้าใจและการควบคุมพื้นที่ของพวกเขาก็ถึงระดับที่สูงมาก ไม่รู้สึกความผันผวนของพื้นที่เลย เจ้าต้องการปกป้องมนุษย์เหล่านี้หรือน้ำเสียงของจักรพรรดิปีศาจแหวกนภาขู่เข็น เหตุผลหนึ่งที่เขามาที่เมืองเคอรี่ในครั้งนี้คือเพื่อค้นหาทัศนคติของเหมยกงจือที่มีต่อมนุษย์ คุณเข้าใจผิด เหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อย ฉันต้องการปกป้องเมืองเคอรี่ ร้านชานมที่คุณเพิ่งทำลายเป็นทรัพย์สินของฉัน ภูตผีสีขาวเงินควบแน่นอยู่ข้างหลังเธอ และในขณะเดียวกันมงกุฎทองคำก็นั่งอยู่ชั่วขณะหนึ่งจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ก็ไม่ทราบถึงการมีอยู่ของสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆที่พามากับเขา ข้าคิดว่าเจ้ากำลังยั่วยุข้าอยู่หรือ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแบ่งสวรรค์ไม่เปลี่ยนใบหน้าของเขา และเขาก็นำจิตสำนึกของระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่และกดไปทางเหมยกงจือ ชั้นของพื้นที่ด้านหน้าของเหมยกงจือถูกพับแอร์และลอกออก และเคลื่อนย้ายดวงดาวถูกใช้โดยเธอในระดับที่ดีและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตกลงมาบนร่างกายของเธอก็เป็นเพียงดาวที่ส่องแสง ในฐานะจักรพรรดิที่มาจากสำนักบรรพบุรุษ เจ้าเมืองแห่งเมืองแยกสวรรค์สิ่งแรกที่เจ้าทำเมื่อมาถึงเมืองเคอรี่คือทำลายทรัพย์สินของข้าข้าคิดว่าเจ้ากำลังประกาศสงครามกับเมืองเคอรี่ในนามของเมืองแยกนภา ของเมืองแยกนภา เพื่อไขล็อกจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์จากจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ นายน้อยเมยอถามกลับโดยไม่กลัวแม้แต่น้อย ดูเหมือนนะว่าเจ้ามั่นใจในความแข็งแกร่งของเจ้ามาก จักรพรรดิแยกนภายิ้มแม้ว่าเขาจะมีพลังอวกาศมากมายที่จะต้านทาน เขาเป็นจักรพรรดิที่มีชื่อเสียงมาช้านาน และเหมยกงจือที่อยู่ข้างหน้าเขามีเพิ่งเสร็จงานการซักถามได้ทะลุทะลวงไปยังอาณาจักรของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ฝ่าบาทหากท่านอยากลองทำก็ตามข้าขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเรียนรู้จากมัน ร่างของเหมยกงจื่อหายไปจากจุดนั้นอีกครั้ง และปีศาจนกยูงสีฟ้าสดใสก็ปรากฏขึ้นเหนือเมืองเคอรี่สามกิโลเมตร นกยูงลากก้าวทุ่งเรียวและโปรยแสงดาวสีเงินเล็กน้อยและมีแสงสีแดงเข้มควบแน่นอยู่ด้านหลังศีรษะซึ่งทำให้ผู้คนไม่สามารถช่วยเหลือได้ หนึ่งในห้าของเมืองเคอรี่ครอบคลุม น่าสนใจ จอมมารแห่งสวงสวรรค์ยิ้มร่างที่แท้จริงของเทพปีศาจนี่คือความสามารถที่จักรพรรดิทั้งหมดมี พูดตรงๆก็คือลักษณะขององค์การหลุดจากร่างมนุษย์กลายเป็นร่างกายที่จะต่อสู้ซึ่งสามารถแปลงพลังของเลือดได้ดีขึ้น แต่ในขณะนี้เหมยกงจือได้ใช้ร่างอสูรของปีศาจนกยูงและยังมีความผันผวนของสายเลือดที่แข็งแกร่ง ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างไม่ต้องสงสัยว่าเธอถือได้ว่าเป็นปีศาจบริสุทธิ์ ในทำนองเดียวกันเขามาถึงท้องฟ้าและจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็ไม่ปล่อยร่างที่แท้จริงของเทพปีศาจ ไม่ใช่ว่าร่างกายที่แท้จริงไม่แข็งแรง แต่ในสายตาของเขาเหมยกงจือในตอนนี้ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะปล่อยเขาออกไปได้อย่างเต็มที่ รอยกรงเล็บนับไม่ถ้วนกวาดออกไปนกยูงสีน้ำเงินยังคงโบยบินพื้นที่ทับซ้อนกันลวงตาและเป็นจริงหลินซีโม่พาเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปไว้ในอ้อมแขนของเขาและสู้ฉินมองดูนกยูงและสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่บนท้องฟ้าด้วยกัน หากมีสัญญาณใดๆที่เหมยกงจือไม่สามารถถือได้เขาจะช่วยชีวิตเธอทันทีแม้ว่าเหมยกงจือจะปรากฏตัวในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแสดงทัศนคติต่อเขาแต่เธอก็เป็นเนื้อและเลือดของเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เสี่ยวเหมยราชาปีศาจแห่งการแยกท้องฟ้าจะประท้วงคุณอย่างแน่นอนเมื่อมาถึงเมืองเคอรี่คุณสามารถต่อสู้กับเขาได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามเหตุผลที่เขาขัดขวางจักรพรรดิปีศาจเสือขาวในระหว่างการต่อสู้จะเหมือนเดิมทดสอบแล้วคุณจะใช้ร่างที่แท้จริงของเทพอสูรและคุณต้องให้สารบรรพบุรุษรู้ว่าพลังของสายเลือดของคุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์เป็นปีศาจเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขา บทที่แปดร้อยสี่รอยเล็บสีทองที่เกิดจากกระชากปีศาจแห่งแยกนภานั้นได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องโดยอาศัยคองามสามารถในสายตาของผู้คนมากมายในเมืองเคอรี่ฉากนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพลวงตาและความเป็นจริงของนกยูงเต้นรำที่พันรอบตัวพวกเขาตลอดเวลารอยกรงเล็บหายไปและพลังที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็เพิ่มขึ้นจากด้านบน ขนก้าวอันเรียวของเทพปีศาจนกยูงที่เหมยกงจือแปลงร่างปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าในทันทีด้วยขนนกสีเงินและสีขาวการเต้นรำแห่งสวรรค์และขนนกในอวกาศ ขนหางเรียวยาวพาเธอเปิดช่องว่างนับไม่ถ้วนในความคิดของเหมยกงจือแรงกระตุ้นไม่ใช่ความแข็งแกร่งของเธอเองแต่ยังรวมถึงเจตจำนงของดาวด้วยในฐานะที่เป็นทาสแห่งอวกาศเธอมองดูพื้นที่ที่เป็นอยู่อย่างต่อเนื่องตัดและใช้พื้นที่พลังขององค์ประกอบเองทำหน้าที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสื่อสารกับพื้นที่พับหลายร้อยครั้งในคราวเดียว ดวงตาของเทพอสูรนกยูงหรี่ลงอีกครั้งและรอยเล็บก็ทะลุผ่านร่างของเหมยกงจื่อในตอนนี้ นางได้หลบหนีไปยังอีกมิติหนึ่งแล้ว การซ้อนทับของเวลาและพื้นที่นับร้อยนั้นแทบจะเทียบเท่ากับการส่งนางไปยังดาวดวงอื่น จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์มองไปที่เทพปีศาจนกยูงที่หยุดเต้นไปชั่วขณะ และจิตสำนึกของเขาก็สัมผัสถึงทิศทางของเธอ แต่หลังจากนั้นไม่นานความเงียบของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกจากสวรรค์ก็เข้ามา ไม่น่าแปลกใจเลยที่คริสตัลถูกขโมยไป จิ้งจอกจะพาคุณไปที่สวนนรกได้เท่านั้น แต่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็สามารถใช้พลังแห่งอวกาศได้อย่างชำนาญ นอกจากนี้คุณยังได้เรียนรู้ความสามารถนี้จากมงกุฎคริสตัลด้วย แน่นอนว่าจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ไม่รู้ว่ามีมนุษย์อยู่ข้างเหมยกงจื่อซึ่งแม้แต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลก็อดไม่ได้ที่จะจมอยู่กับความลึกลับทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสวนนรก แท้จริงแล้วถ้าคุณซ่อนตัวในอีกมิติหนึ่งฉันกลัวว่ามีเพียงจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้นที่สามารถใช้คำแนะนำแห่งโชคเพื่อตามมาหาคุณได้ แต่ถ้าฉันต้องการโจมตีเมืองเคอรี่ของคุณละ หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจกล่าวว่ายักษ์สีทอง กรงเล็บตกลงมาจากฟากฟ้าแล้วและตกลงตรงไปยังขอบเมืองเคอรี่ไม่มีขอบเขตใดที่หลินซีโม่สามารถนำมาพิจารณาได้ทันที ฟ้าแยกคุณเป็นคนเดียวที่กล้าทำให้หลานสาวของฉันอับอายเหรอ รุ่งอรุณส่องผ่านท้องฟ้ากรงเล็บยักษ์ของบีมอนก็แตกสลายในทันที และเทพปีศาจนกยูงในพื้นที่อื่นก็ดูตื่นเต้น และเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวในชุดกระโปรงสีเงินในตอนแรก ขนก็หดกลับและทันใดนั้นก็มาถึงที่ซึ่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้น พยัคฆ์ขาวท่านก็มาด้วย การแสดงออกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกนภายังคงไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ตกลงมาจากฟากฟ้าและอยู่บนบัลลังก์ของเพกาซัส เด็กดีนานแค่ไหนแล้วแม้แต่ความสามารถก็ช่วยคุณไม่ได้ หลังจากครึ่งปีจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็คิดถึงหลานสาวของเขาโดยธรรมชาติ คุณปู่แม่ของฉันอยู่ที่นั่น เหมยกงจือกระซิบอย่างระมัดระวังกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว และความสัมพันธ์ที่มีอายุสามเดือนได้ทำให้ปู่และหลานสาวใกล้ชิดกันมากขึ้น จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวไม่พูดอะไรมาก และนำเหมยกงจือเข้าสู่รัศมีสีขาวขุ่นและมาถึงซากปรักหักพังของร้านชานม ร่างกายที่บอบบางของซูฉินถัดจากหลินซีโม่อดไม่ได้ที่จะสั่นเทา และบางคนก็ไม่กล้ามองไปยังชายที่เพิ่งช่วยชีวิตพื้นที่ขนาดใหญ่ของเมืองเคอรี่ มานี่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตะโกนอย่างโกรธจัด และเหมยกงจือเห็นร่างของมารดาเขาเดินไปหาพวกเขาอย่างควบคุมไม่ได้ ฉันจะไปดูแลลูกๆของฉันได้อย่างไร จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวสาปแช่งอีกครั้งและดวงตาของซูฉินยังคงหลบอยู่ พ่อ พ่อฉินเอ๋อไม่เห็นหน้าคุณ เหมยกงจือได้ยินซูฉินพูดสิ่งนี้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และจากนั้นน้ำตาก็ร่วงหล่นราวกับว่าวที่เชือกขาด จะอัปยศอะไรเมื่อเห็นฉันถ้าคุณเป็นเวอร์จินขององค์กรมนุษย์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกับคนเจ้าชู้คนนี้ตั้งท้องลูกของเขาไปตลอดชีวิต ฉันปฏิเสธมนุษย์เมื่อใดปีศาจหญิงที่ต้องการแต่งงานกับพ่อเป็นพันๆแต่เธอเคยคิดบ้างไหมว่าตั้งแต่แม่ให้กำเนิดเธอและจากไปฉันก็คิดถึงพวกเขา ฉันสอนบทเรียนเรื่องเจ้าชู้คนนี้มาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์มีเสี่ยวเหมย ถ้าแกไม่กล้าจำฉันในฐานะพ่อฉันจะเริ่มแต่งงานกับภรรยาและรับนางสนม ทุกคนสวยขึ้นมากกว่าคุณและเชื่อฟังมากกว่าคุณ ซูฉินเหลือบมองหลินซีโม่อย่างไม่เชื่อสายตา และจากนั้นก็เข้าใจจากรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของเขาว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อาจสร้างปัญหาให้เขาหลายครั้งในช่วงเวลานี้ ก่อนที่เขาจะกล้ามองไปที่พ่อของเขา พยัคฆ์ขาวผู้เฒ่าเจ้าควรทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ข้ามาที่เมืองเคอรี่ จักรพรรดิปีศาจแยกท้องฟ้าเตือนเขาอย่างไม่รู้ตัว หุบปากเรื่องครอบครัวของฉันสำคัญกว่าภารกิจของคุณ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเปล่งรัศมีและพลังสายเลือดอันยิ่งใหญ่แผ่กระจายออกไป ทำให้จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่แสดงอารมณ์ในตอนแรกตกตะลึงชั่วขณะ มานี่กอดพ่อ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาแม้แต่หลินซีโม่และเหมยกงจือก็ตกตะลึงพอๆกันพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่แสดงความยิ่งใหญ่ของเขามาโดยตลอดยังดูเด็กมาก กอดพ่อแล้วจบ อย่าลืมแม่ของคุณวันเกิดของคุณถ้าคุณอธิบายให้ฉันฟังก่อนหน้านี้ บางทีเมืองพยัคฆ์ขาวอาจเป็นที่รวมของเผ่าพันธุ์มนุษย์มานานแล้ว